ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกั๋นแล้วครับผม กับช่องกดเหลืองเมืองเหนือครับผม วันนี้มาหาเห็ดครับ ช่วงนี้ก่ำลังฮิตครับผม เพราะว่าฝนมันเริ่มตกแล้วครับเนาะ ฝนตกแดดตกแดดครับผม เห็ดก็เริ่มออกครับผม บ่ฮู้ว่าจะได้เห็ดหยังพ่องนะครับ แต่วันนี้น่าจะเป๋นแนวเป๋นเห็ดไคหรือว่าเห็ดหอม หรือว่าเห็ดโหล่งบ้านเฮา สภาพหมายครับผม ผู้ชม เหมือนเดิมครับ เป๋นดอยเป๋นห้วยเนาะครับเนาะ โอเคครับผม สวัสดีมาตวยครับผม <laughs> สวัสดีมาตวย บ่ฮู้ว่าจะสู้ก่อนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลุยกั๋นเลยครับผม เพราะว่าต๋อนนี้ครับมีน้าแน้ก็จะมากั๋นครับผม ไม่มีแค่เราครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลุยกั๋นเลยครับ มาดูก่อนว่าเราจะได้เห็ดครับผม อันสตรีได้แล้วบ่ครับ ออกแข้งโลกนี่เลยครับผมผู้ชม เดี๋ยว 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 เอามาครับ เอา เห็ดหอมครับผมผู้ชม โอเค
เดินขึ้นมาเจอเลย
เนี่ยเหรอ เออ ไป ขึ้นไป สวยๆ เลยครับ แน่นๆ เน้นๆ ครับผม เก็บแต้มครับ ครับผม <laughs> โอเคครับ สตรีมาเจอนี่เห็นกี่ดอกเนี่ย โอ้
เขาเอาดอก
โอเคครับผม โอ้ บานๆ ครับผม
เอาไปแล้ว ออกก่อน บนออกยาก โอ้ บานเลยคือ
นี่จีเลย เขี่ยพอดีๆ เออ นี่เห็ดหอมเขียวครับผู้ชม ดูจีมันครับ ยังเขียวยังเขียว อ่ะ มีอยู่ป่ะ
นี่ก็บอก
โอ้นี่หมอ จีน้อยทำจริงเนี่ย
นี่เอาไว้นี่บอก
เอานี่ก่อน
เกือบโล่งละ
อย่างแบนครับผม
ไหนตีนมันน่ะ เข้าแล้ว ใบไม้ออกบนปีกแรง
เอาแล้ว โอเคครับผม หมู่นี้มีกี่ดอกสี่ดอก
สี่ดอก
สี่ดอก ห้าดอกครับผู้ชม โอ้วันนี้ยังแข็งอยู่ครับผม
เขียวเหมือนกันเนี่ย
ยังเขียวครับโอเค ลุยต่อครับผม
ไม่เอาเนาะ
ครับผม หนึ่งจีครับผม กำลัง <laughs> จะโผล่ออกดินไหมครับผมผู้ชม ตุ่มๆโอ้ยังแน่นครับผม โอเคเฮียไปแล้ว นั่น
โอ้
ฮะ ได้จริงฮะแน่แน่มันมาเคลียร์ครับผมผู้ชม
โอ้ มันไปเฮีย
จะตีไปเคลียร์นะอ๋อ <laughs> เออนะ
ใส่แก
กินนี่ก่อน ดู เฮียเขานะเปี้ยโชว์กล้องหน่อย
เห็นแล้วค่ะ
ไปครับผม เนาะบนเนาะ
ไหน
ตุ่มๆอ่ะ
ไหนบอก
มีละโอเค ลุยต่อครับผม ครับผมผู้ชมมาเจอ ร่องห้วยนี่เห็นดอกนึงครับผม กำลังสวยเลยครับผู้ชม อด สวยเลยครับผมเต่งตึงกันนะครับผมนะ ยังแน่นเลยครับผมให้หอมเขียวครับผม เก็บแต้มครับแมนๆครับ โอเค เดี๋ยวเดิน เราไปห้วยครับผม ครับผมสาตีเจอนี่เห็นดอกหนึ่ง โอ้โห โอเค เก็บแต้มครับผม นี่เนี่ยเห็นจริงอ่ะ ครับผม แต่ที่เจอ ปลาลินกันอ่ะ เออเอ้ย
ว้า ป้าลิน
ก็ดีว่าพอครับ
น้องก็ว่าขาย
อะไรพอได้สูงเหรอ
ก็น้องว่าป้าลินป้าลิน ไอ้แบบเหม็นก่อน
โอเคครับผม เจอคนบ้านเดียวกันหมดเลยครับผมนู่น
น้องกำกล้ามาเนี่ยป้าลินแล้วจอดไหน
กำลังออกครับ นี่เก็บแต้มครับผม แต่ที่เจอไหนก็ จ่อยได้ ครับผมผู้ชม มาเจอจีมาครับ นี่ หนึ่งจีครับผม ครับสองจีครับ กำลังพดเลยครับพดออกดินมาใหม่ครับผม โอ้มีจีเล็กเนี่ยครับคุณผู้ชม โอ้มีจีใหญ่ด้วยครับ อึ๊บ จีนี่เล็ก เล็กไปครับเล็กปก ครับเจอจีใหญ่มาครับผู้ชม นี่ครับอย่างแน่นครับผมผู้ชม แสมจีครับผมเก็บแต้มครับ ครับผม เจอจีครับผู้ชมเนี่ย อยู่ในดงไม้ไผ่ครับผม <laughs> ต้องได้มุดเข้ามาครับผู้ชม ดูป่าไผ่ครับผม โอเคครับผมเก็บแต้มครับ เก็บไปเลย เจอเห็ดหอมเหลืองครับโยม นี่ครับผม เห็ดหอมเหลืองครับ เก็บเตรียมครับผม สาวตี้หายไปตั้งไหน ไอ้ ไปแล้วจ้ะ ใช่ ผมเจอนี่ดอกนะครับผม เห็ดหอมเหลืองครับ ครับผมชม นี่สองจีครับผม โอ้โห สวยๆ เลยครับ ยังจีเล็กอยู่นะ ลองดูอันนี้น่าจะได้เยอะ โอเค ครับผม ครับผม เจอเห็ดหอมเหลืองแหมสองดอกครับ เห็ดหอมเหลืองครับผม โอ้ แซมก่อนครับผม จีมันตัว ผม โอ้ มีนี่ครับผม มีนี่เห็นจีนี่ อึ๊บ นี่ครับผม นี่ นี่ครับ เก็บเต็มครับ นี่ กำลังบานสวยเลยครับ โอ้ นี่ครับผู้ชม บานสวยเลยครับ ครับผมผู้ชม เดี๋ยวนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วครับ นี่ครับ แสงแดดเริ่มสาดส่องแล้วครับผู้ชม โอเคครับผม ดูผลงานช่วงครึ่งทางครับผู้ชม ก็โอเคครับผม นี่ครับ จะเริ่มขึ้นแซมาแล้วครับ สาวตี้แต่ไปหมดแล้วครับ เดิน สาวตี้ก็ขึ้นแซเหมือนกันครับผม โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวไปดูหมายแน่ครับผม นะครับ ลัดป่าไผ่ไปครับผม โอเค ลุยครับ หอมละ โอเค ตัดโชว์หน่อย โอ้ หอมเขียวครับผม โอเค อย่างเขียวครับผม อ่ะ แม่นแล้วเห็ดหอม แล้วมันแห้งครับผม มันแห้ง มันแตก
โอ้ แล้วก็
โอ้ อย่างแข็งไง มันแตก ตากแดดครับผม โอเค เก็บแต้ม โอเคครับ สาตีเจอนี่ผมบานหนึ่งครับผม โอ้โห เขียวสมชื่อครับผมผู้ชม เอาใส่ไป ครับผม แล้วมีนี่แหมดอก สาตี โอ้ นี่ก็เห็ดหอมเขียวครับผู้ชม เขียวสมชื่อครับ โอเค ลุยต่อครับผู้ชม แม่นก่อ แม่นแล้วครับ อ่ะ ตีตาดีเหมือนกันนี่ สวยเลย ไหนเก็บมาเลย โอเคครับ ยังเขียวครับ เป็นกอ นี่ครับผมผู้ชม โอ้ จีสวยขนาดครับ เห็ดหอมเขียวครับผม นั่น สาตีเจอครับหมอ ไหน ครับ สาตีเจอ ต้องได้คุ้ยได้เคลียร์แล้วครับผู้ชม เริ่มออกแล้วครับ โอเค เก็บแต้ม ครับผม เจอนี่เห็นจีหนึ่งครับตรงนี้ สวยขนาดเลยครับ โอเคครับผม ครับผม สวยๆ แล้วครับ กำลังออกครับผู้ชม โคตรโท้ นี่ ครับผม กำลังบาน กำลังออกเลยครับ สุดยอดครับผม โอเคครับผม เจอสาตีครับ กำลังมา โอ้ ได้นักเหมือนกันครับผู้ชม เจออันบานนะครับ นี่ ซ่อนอยู่ในโพรงหญ้าครับผม ผู้ชม ย่อยขนาดเลยครับ เบิกก่อนกะ เบิกดูดิ โอ้โห ยอม ทำดีๆ กัน โอเค อ่ะ โอ้โห โตขนาดเลยครับผม โอเคครับ สาตีก็เริ่มขึ้นแซมแล้ว โอเคครับ ลุยต่อครับ ครับผม เจอเห็ดแดงนะครับ หนึ่งดอกครับผม เห็ดแดงครับ โอเคครับผม เรามาเจอนะครับคุณผู้ชม เด็กสมัยนี้น่าจะบ่รู้จักแล้วครับผม ครับผม ครับผมผู้ชม มาเจอนี่อีกหนึ่งดอกครับผม แอบซุ่มอีกแล้วครับผม ในพงหญ้าครับผม โอ้ สวยๆ เลยครับ ครับผม สมบูรณ์ขนาดเลยครับผม โอเคครับ ครับผม กำลังเดินทางออกไปหารถครับ มาเจอนี่หนึ่งจีครับผู้ชม สวยๆ ครับผม กำลังออกเลยครับ เก็บแต้มครับ นี่ครับ ต้องปกไว้ครับผมผู้ชม หาใบตองปกไว้ครับผม ผมผู้ชม เดินไปเดินมาครับผม เจอเห็ดระโงกเหลืองครับผม ผม เฮ้ย มาเจอนี่จีนี่ครับ สวยๆ เลยครับผู้ชม โอ้ย กำลังออกครับ ครับผู้ชม แน่นๆ เลยครับผม <laughs> สวยๆ ครับ ครับผู้ชม ฝนตกครับ ฝนตก พอดีเดินมาครับผม มาเจอนะครับ ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับผม ตุ่มๆ ครับผม มีบ่เยอะครับผม ออกบ่เยอะครับผม โอเค ยังพอได้อยู่ครับผม แต้มครับ ครับผม มันมาแหมแล้วครับผม ผู้ชมดูครับ ขนาดมันบานขนาดครับผม ครับ อย่างบานเลยครับ เอาเก็บบานก่อน เออ แข็งอยู่เนาะ
แข็ง แข็ง
โอ้โห สุดยอดเลยครับ บานครับผม เก็บ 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 เก็บครับผม
เอาก่อน
โอ้โห โอ้ย ครับผม จีนี่แหมสองจีครับผู้ชม เอา เออ ไหน เบ เบ โอเค ดู นี่หนีบหน่อยก็ได้แก นี่ครับ นี่จีนึ่งครับผู้ชม นะ นี่ได้ตัดเอาเสียงออก โอเค โอ้ เอาเบ เออ เบอยู่ตี้เก่านี่ไงพอดี โอเค ไหนเห็น เออ นี่เห็นครับผม ชมนะ สองอันเลย เบ ไหน โอเคครับผม สองดอก อ๋อ มันนี่เห็นนะ นี่สองดอกตั๋ว หมู่นี่ก็เป๋น 10 เหมือนกั๋นครับผู้ชม ครับผม โอ้ย ไหนอะ ลับนะ ดูหน่อย ดูหน่อยสิ โอเคครับผม โอเคครับ ครับผม นี่เจอนี่แหมจีนึ่งครับ อย่างใหญ่ครับผู้ชม ผู้ชมดูครับ โอ้โห เออ ผู้ชม ใหญ่ขนาดเลยครับ เอ้า โชว์หน่อย เดี๋ยว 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 นี่ครับผู้ชม จีใหญ่ขนาดเลยครับ โอเคครับผม เก็บแต้ม อ้าว ครับผมผู้ชม อันจีมีแหมครับ อันนี้ตี้ออนบานนี่ก่อน ครับผู้ชม เออ ผู้ชมดูวะ ยังใหญ่เลยครับผม โอ้โห ครับผม สติ๊กเริ่มขึ้นตะแกรงแล้วครับผม โอเคครับผม ไหนผม เจอเห็ดแดงครับผม เห็ดแดงหลวงครับผม โอเคครับผม เก็บแต้มครับ โอ้ มีคู่มันมีผลครับ อุ้ย ครับ โอเคครับ สองดอก เก็บแต้มครับ ครับผม เจอนี่สองดอกครับผม อ้าว ยังใหญ่ครับผมผู้ชม สามก่อน โอ้
โกน โกนแล้ว
เอา โชว์หน่อย โอ้โห ยังใหญ่ครับผม มีแหมสองจีครับผมผู้ชม ฮอต เออ เอา เอา สองจีใหญ่ๆ โอเคครับผม ครับผมผู้ชม แม่นๆ ขนาดเลยครับผมผู้ชม เจอเห็ดแดงครับ โอ้โห กับจีมันครับผม ครับ เห็ดแดงครับผม อ๋อ มีหนึ่งดอกครับผม ครับ หนึ่งดอกนี่ครับผม โอ้ เห็ดแดงครับผม สวยๆ เลยครับผม เก็บแต้ม ท่านผู้ชม เจอจี่เห็ดหอมแหมครับผมผู้ชม ใกล้ๆ กั๋นนี่ครับ โอ้ โอ้ หมานขนาดครับผม สาวตี้ไปไหน <laughs> ครับผม เก็บแต้มครับผม โอ้ เจอนี่ครับ ตุ่มๆ เลยครับผู้ชม เนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยครับ เก็บแต้มครับผม เห็ดหอม มันต้องได้เขี่ยครับผู้ชม นี่ครับผม ได้เห็ดแดงครับผม อร่อยนะครับ ก่ำลังออกเลยครับผม เพราะฝั่งตี้เฮาไปต๋อนเช้ามันบ่ออกครับผม มาฝั่งทางด้านวันตกเองเนาะ ฝั่งด้านตะวันตกนะครับเนาะ เจอเลยครับ เก็บแต้มครับ ผมเจอเห็ดแดงครับผม นี่เห็ดแดงครับผม สีสันสวยงามครับผม สุมาอภัยเหมือนเดิมครับผม เล็บดำไปแล้วครับ เป๋นขี้เปอขี้โคลน <laughs> โอเคครับผม เจอแล้วครับผมนะ สวยขนาดเลยครับผมผู้ชม สีอ่อนๆ เลยครับ ชมพูอ่อน ก่ำลังออกเลยครับผม ครับผม พรุ่งนี้สาติ ครับผมผู้ชม ผู้ชมดูใบตองใบนี้ครับ โอ้ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าเฮาครับ โอ้ ย่อยขนาดเลย ฝนตกครับ เพิ่งสาตีเอาปกหัว
ปกหัว
<laughs> อย่างผมบอกครับ แอบอยู่ในพงหญ้าครับผมผู้ชม ชมดูครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม แต้มครับ ครับผู้ชม บ่ได้เอาถุงมาครับผม <laughs> พอดีฝากแซวไว้ตี้สาวตี้ครับ มาเจอครับผม บานย่อยขนาดผู้ชม โอ้ย หายไปครึ่งหนึ่งครับ สงสัยโดนหนอนกินครับ โอเค สวยๆ ครับ ครับผม เมื่อกี้เดินเข้าไปเอาเห็ดคนเดียวครับผม นี่ครับผม โอ้โห ดูร่มครับผม <laughs> ดูร่มสาวตี้ครับผม โอ้ ใบตองสุดยอดเลยครับผม โอเค ครับ ก่ำลังลงมาครับผม จะไปหารถครับผม ชม ฝนตกหนักขนาดครับผม เลยต้องได้ใส่เสื้อฝนครับผม เอ้า สาวตี้ใส่เสื้อฝนแล้วครับผม เอ้า โซโล่ ออกมาใกล้จะถึงรถครับผม มาเจอนี่ครับผู้ชม เห็ดหอมเขียวครับ อย่างใหญ่เลยครับผม มีคู่แฝดตวย โอ้ อย่างใหญ่ครับผม ไหนผ่อน้อยกัน
เนี่ย
ฝนตก <laughs> โอเคครับผม นี่แหมจี่นึ่ง เอ้า ให้คุณผู้ชมได้ดูครับ มันสวยเกินครับผมผู้ชม โอเค ได้แหมจี่นึ่งครับผม ฝนตกหนักขนาดครับ ครับผม เดี๋ยวนี้ก็มาถึงรถแล้วครับ <laughs> ดีพกไอ้นะครับผม เสื้อกันฝนมาสองตัวครับผม สาวตีตัวของผมตัวหนึ่งครับผม นี่ครับผู้ชม เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานครับ ฝนยังตกบ่หยุดเลยครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันเลยครับผม ครับผม นี่ผลงานของสาวตีครับผม ก็โอเคอยู่ครับผม ได้เห็ดหลายชนิดขนาดครับผม แต่ส่วนมากจะเป็นเห็ดหอม หรือเห็ดไคหรือเห็ดลมครับผม ครับ เกือบเต็มสองตะกร้าเลยครับผม ตียังยกอ่ะ นี่ครับผม สาวตีก็โอเคอยู่ครับผม แน่ โอเคครับผม ครับผม ได้เดี๋ยวผมกับสาวตีก็ต้องขอตัวกลับไปทำงานก่อนครับ โอเค เกือบได้สองตะกร้าเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเผลอๆ ถ้ากลับไปแล้วกันน้าๆ ป้าๆ เปิ้นลาง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูกำนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ ชอบอย่างใดก็กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกดเหลืองเมืองเหนือของเราตัวครับผม ช่องเล็กๆ ครับผม โอเค อย่างใดก็ขอขอบคุณครับ สำหรับผู้ชมที่เข้ามารับชม และก็ผู้ชมที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมกับสาวตีต้องขอตัวไปทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม